หัวใจแตกสลายข้อมูลของผู้ใช้ Discord รั่วไหล แต่เรื่องนี้มีแง่มุมที่น่าสนใจมากกว่าที่คุณคิด เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันยี่สิบห้า ได้เกิดเหตุการณ์ที่น่าวิตกสำหรับผู้ใช้ Discord เมื่อมีการยืนยันว่าข้อมูลผู้ใช้งานบางส่วนได้รั่วไหลออกไปถึงแม้ว่า Discord จะได้ยืนยันว่าข้อมูลสำคัญต่างๆยังคงปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นรหัสผ่านบัญชีหลักและการสนทนาในเซิร์ฟเวอร์ก็ไม่ได้ถูกแฮ็กแต่เหตุการณ์นี้เกิดจากปัญหาของผู้ให้บริการฝ่ายสนับสนุนลูกค้าภายนอกที่ทางบริษัทใช้บริการแทนโดยเป็นที่รู้กันว่ากลุ่มแฮกเกอร์ที่ชื่อ Scatter Lapsus Hunters เอส แอล เอช อ้างว่าตนเป็นผู้รับผิดชอบในการโจมตีและมีการเรียกค่าไถ่จากบริษัทด้วย ข้อมูลที่ถูกเข้าถึงขณะนี้มีเพียงข้อมูลเล็กน้อยเช่นชื่อจริงอีเมลที่อยู่ ไอ พี และข้อมูลการชำระเงินบางส่วนเช่นประเภทการจ่ายเงินและเลขบัตรเครดิตสี่หลักสุดท้ายรวมไปถึงข้อความที่ผู้ใช้งานได้ติดต่อสอบถามกับฝ่ายบริการลูกค้าแต่ยืนยันว่าไม่มีการเข้าถึงรหัสผ่านหรือข้อมูลสำคัญในบัญชีหลักแต่อย่างใดสำหรับผู้ใช้บางรายที่ได้ส่งเอกสารยืนยันตัวตนเช่นบัตรประชาชนหรือใบขับขี่อาจได้รับผลกระทบเล็กน้อยแต่ Discord ได้ชี้แจงว่ามีเพียงจำนวนน้อยมากที่ส่งข้อมูลเหล่านี้และทางบริษัทจะส่งอีเมลแจ้งข่าวสารอย่างเป็น ทางการไปยังผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรง หลังจากที่ตรวจพบเหตุการณ์นี้บริษัท Discord ได้ดำเนินการอย่างรวดเร็ว โดยได้ตัดสิทธิ์การเข้าถึงระบบจากผู้ให้บริการที่ถูกแฮ็กทันทีและแจ้งเหตุการณ์ให้กับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลความมั่นคงไซเบอร์พร้อมเริ่มการสอบสวนร่วมกับผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกในขณะเดียวกันบริษัทได้ทำการอัปเกรดระบบตรวจจับภัยคุกคามและเพิ่มมาตรการด้านความปลอดภัยใหม่เพื่อไม่ให้เหตุการณ์ในลักษณะนี้ซ้ำรอยอีกครั้ง ต่อมา Discord ได้ทำการแถลงข่าวเพิ่มเติมเนื่องจากมีการเผยแพร่ข่าวลือในโซเชียลมีเดียว่าข้อมูลที่หลุดอาจมีมากถึง สอง ล้านบัญชี ซึ่งรวมถึงภาพถ่ายของพาสปอร์ตและบัตรประชาชนโดยนูเว็กซ์เลอร์โฆษกของ Discord ได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว The Verge ว่าตัวเลขดังกล่าวมากเกินจริงและยืนยันว่ามีผู้ใช้ที่ได้รับผลกระทบจริงเพียงประมาณ เจ็ดหมื่น รายทั่วโลกซึ่งเป็นกลุ่มที่ได้ส่งเอกสารยืนยันตัวตนกับฝ่ายสนับสนุนไม่ใช่ผู้ใช้งานทั่วไปทั้งหมด เว็กซ์เลอร์ยังกล่าวว่า Discord ได้ยุติสัญญากับ Zendesk ซึ่งเป็นบริษัทที่เป็นแหล่งของการโจมตีแล้วและกำลังทำงานร่วมกับหน่วยงานที่บังคับใช้กฎหมายเพื่อสอบสวนหาสาเหตุอย่างละเอียดต่อไปขณะเดียวกันทางบริษัทได้ทำการปิดกั้นการเข้าถึงข้อมูลเพิ่มเติมอย่างสมบูรณ์แล้ว นอกจากนี้ Discord ยังได้ย้ำอีกครั้งว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบจะถูกติดต่อผ่านอีเมลทางการที่มีที่อยู่อีเมล norply at discord dot com เท่านั้นโดยจะไม่มีการโทรศัพท์ติดต่อตรงจากบริษัทและขอให้ผู้ใช้ระมัดระวังเกี่ยวกับอีเมลหรือข้อความที่ดูน่าสงสัยซึ่งอาจเป็นมิจฉาชีพแอบอ้างใช้ชื่อบริษัท แม้ว่าเหตุการณ์นี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อระบบหลักของ Discord แต่ก็ยังถือเป็นบทเรียนสำคัญที่เน้นย้ำให้เห็นว่าสิ่งที่เราควรตระหนักคือแม้ระบบหลักจะมีความปลอดภัยเพียงใดหากผู้ให้บริการภายนอกมีช่องโหว่ก็ยังสามารถเปิดโอกาสให้แฮกเกอร์เข้าถึงข้อมูลได้ ใบหน้ากำลังครุ่นคิดคิดอย่างไรเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ คุณเห็นว่าแฮกเกอร์สามารถแฝงตัวอยู่ในระบบภายนอกได้ง่ายเพียงใด แสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่างเลย ที่มา textbox https colon slash slash www textbox com slash new slash หนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดหกหก discord user data expose third party vendor breach html neowin https colon slash slash www neowin net slash new slash เจ็ดศูนย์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  discord users impacted by data leak slash.